การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ชื่อผลงาน Agile X Football Lab ห้องทดลองฟุตบอล ครูผู้สอนผู้พัฒนา นายธนพัฒน์เคยทำ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม การจัดการศึกษาในทศวรรษที่ 21 นักเรียนทุกคนควรได้รับการฝึกฝน และพัฒนาทางด้านสติปัญญา สังคม อารมณ์ และพฤติกรรม ให้มีความคิดสร้างสรรค์ คิดท้าทาย และแก้ปัญหา Agile X Football Lab ห้องทดลองฟุตบอล เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เหมาะสมกับการนำไปใช้ในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ 3R 8C ตลอดจนการพัฒนาสมรรถนะ 5 ด้าน จุดประสงค์และเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 20 คน สามารถปฏิบัติทักษะฟุตบอลพื้นฐาน และสะกดคำศัพท์ได้ ใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน Home Court วิเคราะห์ท่าทางอย่างน้อย 80% ของนักเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอลได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนการดำเนินงานมีการออกแบบตามแนวคิด ADDIE Model ประกอบด้วย A. Analysis การวิเคราะห์ข้อมูล D. Design การออกแบบที่ดี D. Development การพัฒนา I. Implement การนำไปใช้ E. Evaluate การประเมินผล และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้การสอนแบบ Explicit Teaching 6 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นทบทวนความรู้เดิมและตรวจการบ้าน ให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ทักษะที่ครูสอน โดยการแบ่งกลุ่มตัวแทน การนำฝึกปฏิบัติ เช่น การนำอบอุ่นร่างกาย การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ขั้นที่ 2 การนำเสนอสาระความรู้ใหม่ ครูมีการสาธิตและยกตัวอย่างประกอบโดยใช้วิดีโอหรือรูปภาพประกอบเพื่อกระตุ้นเร้าเนื้อหาประเด็นสำคัญในการปฏิบัติ มีการชี้แจงวัตถุประสงค์การเรียนรู้อาจเกิดกับนักเรียน โดยผ่านกิจกรรมการเช็คอิน ค้นหาคำศัพท์ใน Crossword Game ขั้นที่ 3 การฝึกปฏิบัติ โดยครูแนะนำผู้เรียนด้วยการลงมือทำปฏิบัติทักษะ โดยมีครูเป็นผู้ควบคุมดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดในการปฏิบัติ ขั้นที่ 4 การให้ข้อมูลป้อนกลับ และการแก้ไขการปฏิบัติของนักเรียน ครูมีการสังเกตการปฏิบัติของนักเรียน และการให้คำแนะนำเพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียน และมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะสามารถทำได้ ผ่านกิจกรรม Energy Level X Home Court วัดระดับพลังงาน ขั้นที่ 5 การฝึกอย่างอิสระ มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นประเภท โดยคละความสามารถโดยนักเรียนแต่ละกลุ่มจะเกิดการเรียนรู้โดยการช่วยเหลือกัน ขั้นที่ 6 การทบทวนรายสัปดาห์และรายเดือน มีการทบทวนการปฏิบัติทักษะเป็นประจำ ทั้งในชั่วโมงเรียนและนักเรียนกลุ่มสนใจ ในช่วงเลิกเรียน ในรูปแบบการเรียนบุคคล และกลุ่มเพื่อน เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่ความเป็นเลิศในระดับต่างๆ ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านสีเสียดบำรุง จำนวน 20 คน มีพัฒนาการทางด้านทักษะฟุตบอลและการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน ทั้งด้านร่างกาย การคิดวิเคราะห์อย่างสมดุล ผลสัมฤทธิ์ของงานสะท้อนถึงความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญา อยู่ในระดับดีขึ้นไป บทเรียนที่ได้รับ นวัตกรรม Agile X Football Lab ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข การเผยแพร่นวัตกรรม รางวัลที่ได้รับ นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับโรงเรียน ผลจากการฝึกฝนเป็นประจำ ทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจในการฝึกซ้อม สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างรอบด้าน การขยายผลต่อยอดหรือการประยุกต์ใช้นวัตกรรม มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ สามารถประยุกต์ใช้กับรายวิชาอื่นๆ การเรียนแบบสเต็มและการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน พร้อมทั้งการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและวงการศึกษาอย่างโดยรวม ขอขอบคุณครับ